สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง minearea นะครับอันนี้ผมอยู่กับตามหัวข้อคลิปเลยนะเรื่อง sex worker กับน้องสาวของผมนะครับทักทายกล้องหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
โอเคลูกอย่างแรกเลยก่อนที่หนูจะมาทำงานตรงเนี้ยหนูทำงานอะไรมาบ้างคะลูก
ก็หลายอย่างนะ ก็แบบเหมือนขายของนั่นนี่นะกินข้าวเที่ยวอะไรไปก่อนอะก่อนที่แบบจะเข้าเต็มตัว
นัดกินข้าวที่แบบมันจะมีแบบตามเว็บแอปหาคู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มีก็ต้องสแกนนิดนึงแล้วก็จะมีเป็นพวกแบบในกลุ่มไลน์ที่เขาตั้งกันมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วทำไมตอนนั้นถึงเลิกทำไองานพวกตรงนั้นน่ะ
อืมมันจะพูดยังไงดีอะมันต้องดูแลตัวเองมากๆอะแล้วบวกกับแบบ พอเราได้มาเจอร้านเนี้ยเราเข้าร้านมันชัวร์กว่า
แปลว่าตอนแรกรายได้หนูมันต้องไม่โอเคแล้วก็แบบรู้สึกไม่ดีใช่ไหมหนูถึงมาทำงานตรงเนี้ย
มันก็ได้แหละแต่เราต้องเลือกลูกค้าเองอะไรอย่างเงี้ยพี่นึกออกปะแต่กับ
ไม่ไม่พี่ยังไม่ถึงหมายถึงว่ามาทำงานด้านอีกแบบหนึ่งนะหมายถึงว่าไอ้ตอนที่แบบทำงานปกติอะ
ก็อืมปกติก็ไม่ค่อยได้ทำอ่ะมันก็ตั้งแต่แบบว่า เริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็เป็นงานพวกนี้อืม
อืมแล้วตอนแรกอยู่ๆเข้าไปสมัครได้ไงอะคะลูก
เออจากเว็บอือหือในเว็บมันจะเด้งขึ้นมามันจะมีเว็บเฉพาะแบบเว็บหาอย่างเงี้ย
อือหืออือหือ
คือมันจะมีหลายร้านมาก
อืม
อืม
แล้วหนูก็เดินเข้าไปเองเลย
ก็เราก็สมัครก่อนแล้วเขาก็จะแบบว่าเออนัดขอดูรูปดูคลิปอะไรเงี้ยดูแบบ คร่าวๆพอแบบ โอเคเหมือนผ่านระดับหนึ่งก็ค่อยเข้าไปร้าน
แบบอ๋อเขาขอแบบดูหน้าตาดูเนื้อตัวอะไรอย่างนี้
อืม เออแต่ว่ายังไม่ได้ดูขนาดนั้นต้องไปแบบแคทที่ร้านตรงๆอีกทีนึงใช่
เออ อืม แต่ก่อนหน้านี้หนูก็เคยมีแฟนแล้วก็แบบมีอะไรกับแฟนก็เลยคิดว่าเคยมีอะไรกับแฟนมาก่อนที่ไปทำงานถูกปะ
ใช่
แล้วก็ มีอะไรกับแฟนแม่งไม่ได้ตังค์อย่างนี้ได้ตังค์เกี่ยวไหม หรือไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแค่คิดว่าต้องหาเงินเฉย
หาเงินปัจจัยหลักเออเอาจริงๆมีไม่มีแต่ถ้ามันได้เงินมันก็โอเคคืองานแบบเนี้ยมันไม่ได้จำเป็นต้องมีเซ็กไงพี่นึกออกปะ
ๆอื ม อืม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  อืมอืมเออน้องอธิบายงานของน้องก่อนว่าน้องทำอะไรบ้าง
มันจะเป็นงาน
ตอนที่ไปสมัครอะ
มันเป็นพริตตี้นวดสปาประมาณนั้น
อืม
เออ มันจะมีหลายคอร์สคอร์สแบบ
อืม
ถอดไม่ถอดคอร์สบี
อืม
ทู บี อะไรพวกนั้นนะคือมีหมดเลย
อืม
ก็จะมีเป็นบางร้านที่จะเป็นคอร์สจบประมาณนี้
อืม
อืมคอร์สรวมจบแล้วก็จะแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยอืม
บี ทู บี คือแบบ body to body นะครับทุกคนเผื่อไม่เข้าใจนะ
ใช่ อันนั้นคือจะไม่มีจบอะไรอย่างงี้
แบบว่า เออ แล้วไอ้ body to body เนี่ยปกติมันอยู่ที่เท่าไหร่อะราคา
อันนี้แล้วแต่ rate ร้านค่ะบางร้านเขาก็จะเป็นแนวแบบพริต
อืม
ตี้จ๋า เอ็ม ซี อย่างเงี้ย rate ก็จะแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ที่ร้านกับเด็กอือหือแต่อย่างต่ำต่ำต่ำก็ สองสามพันอะไรอย่างเงี้ยทั่วไป rate นะ
แล้วถ้าเกิดจบด้วยอย่างเงี้ย
อันนี้อยู่ที่เด็ก สำหรับบางร้านอยู่ที่เด็กบางร้านก็เป็นคอร์สจบอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ร้านอีกทีหนึ่ง
อืม ก็คือที่หนูทำอ่ะมันจะประมาณว่าสปาอาจจะไปนวดกระปูถอดส่วนบนอะไรอย่างนี้
อืมไม่ถอดก็คือแบบไม่ถอดเลยนะอะไรเงี้ยอาจจะมีว่าแบมแบม
อืม
กรณีถ้าไม่ถอดเราต่อรองกับลูกค้าอย่างเงี้ยเอ้ยชิ้นนี้เท่านี้นะคะพี่อะไรเงี้ยมันเป็นคอร์สไม่ถอดหนูไม่ได้ถอดนะอะไรเงี้ยเราก็เอาลูกค้าไปขอติปเพิ่ม
อืมแล้วถ้าลูกค้าต้องการจะจบจริงเขาจะพูดยังไงอ่ะ
อืม
ตอนที่หนูไปทำครั้งแรกๆอ่ะ
อืม เขาก็ถามแหละเรารับจบไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมช่วงแรกๆก็จะแบบจบคืออะไรคะพี่อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่เคยทำพี่สอนหนูหน่อยนะอะไรอย่างงี้ มันจะมีลูกค้าแบบประเภทแบบว่า อืม test อะชอบมา test ชอบรอบแรกอะไรอย่างเงี้ยใช่
พี่เข้าใจเคยเห็นในกลุ่มไลน์อยู่วันนี้มีเด็กเข้าใหม่เฮียมา
อืม
test หน่อยค่าอะไรอย่างเงี้ยสอนเด็กหน่อยเด็กเพิ่งลองอะไรอย่างงี้
เออประมาณนั้น
อืมเอาเอาอย่างนี้แล้วกันเมื่อกี้น้องพูดครั้งแรกก็ดีแล้วค่ะ ตอนที่ไปทำครั้งแรกอะวันแรกเลยนะ ที่โปรโมทว่าเอ้ยเด็กคนนี้ใสๆเลยไม่เคยเข้ามาทำงานตรงนี้เลยอะ
อืม
หนูได้วันแรกเปรี้ยงเข้ามาเลยเท่าไหร่ หลักเงินนะต่อวันนะช่วงนั้น
ช่วงนั้นมันยังไม่ติดโควิดอ่ะหนูได้ก็ประมาณสามหมื่นอ่ะ
สามหมื่นเลยเหรอลูก
<laughs> ก่อนโควิดอะเข้าใช่
เอ้ย
ยิ่งใหม่ยิ่งไม่รู้อะไรยิ่ง
อืมอืม
ได้เงินดีอะไรประมาณนั้น ยิ่งถ้าเป็นแบบ
หา
rate แบบนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ได้ดีมาก
จากก่อนโควิดกับหลังโควิดเนี่ยมันได้เงินต่างกันเยอะไหม
ค่อนข้างเยอะมากแบบเหมือนพิเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยพอมันล่มคนมันก็ไม่ค่อยเที่ยวอยู่แล้วไง
อืมเขาก็ไม่ค่อยมีเงินด้วยคนมาเที่ยวอะใช่ไหม
ใช่
แล้วเคยแบบรู้สึกประทับใจลูกค้าแนวไหนแบบเจอลูกค้าอุ้ยลูกค้าแบบอย่างเงี้ยหนูชอบดีจังเลยอย่างเงี้ยมีไหม
มีนะมีนะลูกค้าประเภทแบบน่ารัก เออเขาจะค่อนข้างแบบระมัดระวังตัวแล้วก็แบบจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับแบบอะไรก็ได้เออง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มีส่วนใหญ่ก็จะชอบลูกค้าแนวนั้นแหละ
น่ารักในความหมายหนูนี่ยังไงอะ
อืมไม่เยอะ ก็คือประมาณแบบง่ายๆเป็น feel แบบงานสบายๆอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ
เกี่ยวกับเปย์หนักไหม
ไม่เชิงอ่ะคืออย่างน้อยอ่ะถ้านิสัยดีใช่ไหมไม่แบบ ยังไงเดี๋ยวไม่เชิงแบบแนวบังคับหรือแบบ เรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็ชอบหมดแหละเอาจริงๆอืม
อืม แล้วเคยเจอลูกค้าแบบซาดิส เล่นยาเอายังไงก็ไม่เสร็จอย่างเงี้ยมีไหมหนูทำยังไงอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเมาพี่
อืม
บางคนเราก็จะเนียนเนียนกล่อมจนเขาหลับก็มีนะเออสายเมา ใช่ เพราะว่าเอาขนาดนั้นเราก็ไม่ไหวหรอกหนึ่งเราก็ต้อง save ตัวเองแหละต่อให้เราได้ตังค์อะทุกคนมันมีวิธีหาทาง save ตัวเองอยู่แล้ว เออ คือแบบยิ่งเข้าวงการไปนานๆสักพักคือมันจะรู้วิธีแบบเอาตัวรอดอะแต่ละคนก็จะมี skill เอาตัวรอดเองอืม
เมนก็ช้ำไปเนอะ
ใช่
ทำงานไม่นานเปล่าๆใช่ไหม
อืมจะงานเดียวแล้วเราพัง ก็ไม่ได้นะ <laughs> เออเพราะรายได้เรามากับตรงนี้อย่างเงี้ยเราก็ต้อง
อืม
save ตัวเอง
หนูเคยแบบแยกแยะเรื่องงานไม่ออกปะแบบอุ้ยลูกค้าน่ารักหล่อตามสเปคอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าหนักไม่
ไม่อะ
ไม่เคยตกหลุมรักลูกค้าเลย
ไม่อะแบบพอเราทำงานอย่างนี้เราจะเตือนตัวเองก่อนว่าลูกค้าคือลูกค้า นึกออกปะให้ลูกค้าว่าติดเราแค่ไหนแต่ลูกค้าคือลูกค้า เออ
อืมแล้วลูกค้ามีคิดแบบมาจีบเราจริงจังเลยแบบจีบจีบจีบเลยอย่างงี้มีไหม
เหมือนจะเคยมีนะแต่ว่าหนูปฏิเสธไปบ้าง ไม่รู้อ่ะแบบลูกค้ามาเป็นแฟนรู้สึกว่ามันแปลกๆเออ
สวยลูกสวยสวย
สวยขนาดนั้นแต่ถ้าแบบเออมาในแนวแบบเลี้ยงอะไรเงี้ยเรามันก็น่าคิดนะอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องคำนวณค่าที่ว่าเขาเลี้ยงเรากับเราทำงานเราอันไหนเราได้เยอะกว่ากันพี่นึกออกปะ ถ้าแบบเขามีกำลังเลี้ยงแค่แบบสองหมื่นสามหมื่นมันก็ไม่คุ้มอ่ะกับถ้าสมมติเราทำใช่ไหม อ่ะติสมมติว่าตีไปใช่ไหมวันละแบบ สี่ห้าพันอย่างเงี้ยในช่วงแรกๆที่เราได้แล้วเดือนหนึ่งเราได้เป็นแสนแสนอะเราจะทิ้งเงินแสนไปก็ไม่ใช่ไง
อืม
เออ
แล้วปกติถ้าลูกค้ามายื่นข้อเสนออ่ะสมมติพี่ไปเลี้ยงหนูอย่างนี้ใช่ไหม พี่บอกสองหมื่นอย่างเงี้ยมันจะยังไงบ้างวะสองหมื่นพี่ต้องได้อะไรบ้างหรือทำอะไรบ้าง
ไม่มีเด็กที่ไหนเอาหรอกถ้าเข้าวันเนี้ยถ้าแบบไม่เก่าหรือว่าจะออกจากวงการจริงๆหรือแบบว่ามันทำไม่ค่อยได้แล้วอย่างเงี้ย เพราะถ้าแรกๆอ่ะสองหมื่นแค่สองสามวันก็เกินแล้วพี่เดือนนึงได้เป็นแสนจะมาเอาแค่สองหมื่นหรอ
หนูเคยรับงานนอกจากทำแบบอย่างนี้ไหมเช่นทำกลุ่มลับคอเสียวโอลิแฟนอะไรอย่างเงี้ยหนูรับไหมคะ
เคยมีคอบ้างเคยมีอืมค่อนข้างต้อง save ตัวเองหนักนะคอนึกออกว่าด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ทำเป็นคอหรือกลุ่มลับที่เราเปิดเผยพี่นึกออกไหมเราก็ต้องมานั่ง save ว่าลูกค้าเนี่ยไว้ใจได้ไหมจะแอบอัดวิดีโอเราไปอีกทีไหม
อืม
อืม เพราะฉะนั้นจะคอคือมันต้องเลือกคนมากอะต้องสนิทระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อือฮึ อืม
เคยเจอแบบผู้ชายที่แบบไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงแล้วแบบว่ามาซื้อหนูครั้งแรกอย่างนี้มีไหม
ไม่แน่ใจว่าเขาแอปไหมพี่นึกออกปะ เออเพราะว่าการทำงานแบบนี้เราก็ต้องแอปอย่างเงี้ยเราต้องช่วงแรกๆเราต้องแอปใสมากอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนเนี้ยคือเขาเป็นนักเที่ยวไหมเขาเคยเที่ยวมาก่อนไหมยิ่งร้านแบบว่าลูกค้าใหม่นะอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแอบว่า สอนพี่หน่อยสิแบบเปิดซิงพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบอืม เราก็ทำไปตามหน้าที่อะแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขา จริงจริงไหมอะไรอย่างงี้
อืมหนูพูดเรื่องการแสดงมาก็ดีแล้วพี่สงสัยมากสมมติมีนักเที่ยวคนหนึ่งที่แบบ เขาแบบพังมากๆเลยอ่ะ เจียวก็เล็กแล้วส่วนใหญ่ผู้ชายเวลาเจียวเล็กอ่ะเขาวัดกันเองแต่เด็กแล้วว่าเจียวคนนี้เล็กเขาจะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองนึกออกไหม แล้วเวลามาเที่ยวหนูมีวิธี entertain แบบคนเหล่านี้เขารู้สึกว่าว้าว ข้าพเจ้าคือราชาสุดยอดไปเลยหนูจะบิ้วยังไงให้เขารู้สึกอย่างนั้นวะ
โหอันนี้มันงานยากอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ต้องแสดงให้เต็มที่อ่ะเราต้องพยายามบิวให้เต็มที่อ่ะอะไรอย่างเงี้ยต้องพูดให้เขารู้สึกดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย ในข้างในเราจะไม่ได้คิดอะไรมากอะแต่เราก็ต้องแบบถ้าให้เขารู้สึกโอเคอ่ะนึกออกปะ มันต้องทำให้เขารู้สึกว่าดีมากให้เขากลับมาหาเราอีกอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างกับงานแบบนี้มันไม่ใช่แบบว่าทำงานเดียวแล้วจบไปนะ เออยิ่งลูกค้าดีอย่างเงี้ยเรายิ่งยิ่งต้องหาทางมัดใจว่าเออให้เขากลับมาหาเรานะอะไรอย่างเงี้ย เราต้องแบบหาทางดึงลูกค้าด้วยอืม วิธีแต่ละคนก็น่าจะต่างกันไปอ่ะอือฮึ
อืมแล้วถ้าของหนูอะสมมติ หนูจะมัดใจพี่เนี่ย สมมติพี่มาเที่ยวหนูแล้วเฮ้ยหนูก็ดีนะเราจะทำยังไงวะเนี่ย
นี่ คิดภาพไม่ออกเลยว่ะถ้าเป็นพี่เนี่ย
ก็จริงพี่กับหนูคุยกันมานานแล้วเนอะเอาเป็นคนอื่น
เออ
เอาเป็นคนที่แบบ ไม่รู้จักเลย
ก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็ต้องพยายามบิว take care ให้เขารู้สึกแบบ over เข้าไว้ให้เขารู้สึกแบบว่า ดีเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยคอยพูดแบบเหมือนปลอบประโลมเขาคอยบิวเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แสดงเกินผู้ชายก็รู้นะลูก
ทำให้เขาเสร็จ ทำให้เขาเสร็จอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็ก็รู้แหละแต่มันก็ต้องแบบเหมือนเราจะมี limit อะเราจะดูแบบประมาณว่าถ้าเขาสีหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย เออว่าแบบเราดูแสดงเกินไปไหมเราก็ต้องแบบดูรถอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วถ้าเกิดอาชีพอย่างหนูมีแฟนเนี่ยหนูจะบอกกับแฟนหนูยังไง
อืมไม่รู้อ่ะ หนูไม่ได้ปิดขนาดนั้นอะนึกออกปะ เออ ถ้าโกหกมันก็ต้องโกหกตลอดอะอะไรอย่างเงี้ยถ้ารับได้ก็รับก็เลยเลือกที่ว่า ถ้ามีแฟนช่วงทำงานนี้ไม่มีดีกว่ามันตัดปัญหา อืม
แต่ก็ บางทีมันก็มีถูกไหม
ก็มี
อย่างนี้หนูก็ต้องมีปัญหากับแฟนป่ะคือถ้าพี่เป็นผู้ชายอะ แล้วพี่ไม่รู้ว่าหนูทำงานอย่างนี้ถูกไหม
ใช่
พี่ก็อยากจะมีอะไรกับหนูถูกปะเพราะเป็นแฟนกันแต่ว่าคนที่ทำอาชีพหนูอะเท่าที่พี่รู้มาคือเขาจะไม่ค่อยอยากมีอะไรกับใครเพราะว่าถ้าเขามีอะไรกับใครเขารู้สึกเหมือนเขาทำงานแล้วเขาเหนื่อยพี่ก็อยากมีอะไรกับแฟนแล้วแบบไม่ได้มีอย่างเงี้ย หนูจะทำยังไงถ้าแฟนรู้สึกว่าทำไมเขาไม่มีอะไรกับฉันเลยว่าเขาไม่รักฉันหรออย่างเงี้ยในตอนที่
มันต้องแยกอะพี่คือมันทำงานมาไหนก็จริงแต่มันต้องแยกว่าอันนั้นงานและอันนี้แฟนพี่นึกออกปะมันจะคนละความรู้สึกนิดนึงอะว่าแบบงานคือเราทำให้มันจบจบเสร็จไปเออแต่กับแฟนอะเราจะแบบแต่คนต้องต่างรู้สึกดีอะเราก็ต้องรักษาความสัมพันธ์นึกออกไหมคือจะทำงานนะแล้วมาละเลยแฟนเลยมันก็ไม่ได้
อืมมันไม่เบื่อตายเหรอเห็นมาเป็นร้อยเป็นพันแล้วมามาเจอแฟนมันก็
อือฮึ
มัน
ใช่ก็คือหนูถึงได้บอกไงถ้ามันเบื่ออย่างนั้นสู้ไม่คบดีกว่าไหม แล้วไม่ต้องทำลายน้ำใจกันทั้งสองฝ่ายหนึ่งไหนจะต้องโกหกสองไหนจะต้องแบบ ความรู้สึกกันอีกเออ
อืม แล้วถ้าเกิดแฟนไปมีคนอื่นอะตอนคบกับหนูอะเขาก็ไปเที่ยวเหมือนกันอย่างเงี้ยหนูจะไปว่าอะไรเขาได้ไหม
มันก็ว่าไม่ได้หรอกแต่ให้เรารู้เราก็ต้องเก็บไว้ในใจอยู่ดีอะอย่าลืมว่างานเราก็ นึกออกปะก็ต้องไปมีกับคนอื่นอะ คือมันเราจะเอาเปรียบเขาขนาดนั้นเลยเหรอ เออต่อให้เราทำงานแล้วเราได้เงินถูกปะแต่เราจะเอามาอ้างว่าแบบเธอก็มีสิทธิ์ไม่ไม่มีคนอื่นนะอะไรเงี้ยห้ามมีสิทธิ์แบบ มันไม่ได้อะพี่
อืมอืมอืม
เออต้องใจเขาใจเรานิดนึงอะ
อืมอืม อืมอืมอืม
เออ
เคยเจอผู้ชายหลอกไหมลูกมาเกาะเราเงี้ย
ไม่รู้ว่าเรียกว่าเกาะได้ไหมแต่ถ้าจะเราต้องทำงานฝ่ายเดียวแล้วเขาไม่ทำงานเลยอย่างเงี้ย นะปะ <laughs> เหนื่อยอยู่นะต้องจ่ายเองทุกอย่างอะเหนื่อยเคยอืม
ก็ การที่เรามีอะไรกับคนที่เราไม่ได้รักนี่มันรู้สึกยังไงวะพี่ไม่เคยไง
ถ้าเข้ามาในวงการนี้แล้วใช่ปะ มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะมันจะเฉยๆแล้วส่วนใหญ่อ่ะมันคือการแสดงและ acting มากกว่าว่าเออรู้สึกเสียวนะรู้สึกนั่นนี่นะแต่จริงๆบางทีเราไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก เราแค่ให้มันจบๆให้มันครบเวลาไปแค่นั้นเอง
ขอเรียนเชิญมาแสดงหนังสั้นพี่นะพี่ว่าจะทำหนังสักเรื่องนะพี่ว่าหนูต้องแสดงได้ดีแน่นอน
พี่ หนูถามคำเดียวพี่จะไม่หัวแตกใช่ไหม
หนูถามคำเดียวพี่จะไม่หัวแตกใช่ไหม
เฮ้ยทุกคนอันนี้ผมอัดคลิปเนี่ยแฟนผมรู้แล้วนะไม่ต้องมาหัวแตกแทนผมแต่ผมก็ไม่แน่ผมอาจจะหัวแตกอยู่ดีแล้วแหละเมื่อก่อนหนูเคยบอกว่าหนูได้สองสามหมื่นถูกป่ะหรือสี่หมื่นนะที่หนูบอกพี่ วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง
แรกๆเหรอสองหมื่นสามหมื่นนะนะ
ตีว่าสามหมื่นแล้วกันสามหมื่นแล้วช่วงเนี้ยช่วงแบบหนูทำมาหลายๆปีแล้วใช่ไหมตอนนี้มันยังเหลือเท่าไหร่แล้ว
อ่ะ ก็เวลาเราทำหลายๆปีบางทีเราต้องเรียนร้านพี่นึกออกว่าเราต้องหมุนเปลี่ยนร้านไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยไปโซนใหม่ๆที่เรายังไม่เคยไปอย่างเงี้ยให้เจอลูกค้าใหม่ๆก็หกเจ็ดพันอะไรอย่างเงี้ย ยกเว้นแต่ว่าเราจะออกต่างจังหวัดไปเลยแต่ต่างจังหวัดอะเรทราคาหนูไม่รู้เพราะว่ากรุงเทพอะราคามันดีสุดแล้วไง
อืม จริงพี่เคยไปเดินผ่านถามแถวพัทยามาแล้วไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนแหละ
อืมกรุงเทพเชียงใหม่อย่างเงี้ยแค่เนี้ยแค่ที่รู้ๆนะ
คนในช่องพี่ถามมาลูก ที่ทำเพราะว่าอยากได้เงินหรือว่าอยากไปทำอย่างนั้นเองด้วย
ส่วนตัวหนูเลยนะปัจจัยเลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเงินค่ะ <laughs> เงินเท่านั้นค่ะอืม
Money is real God นะทุกคน อันนี้แบบส่วนตัวเล็กน้อย คือปกติอะหนูน่าจะเจอผู้ชายเยอะ แต่มันมีเคสที่แบบทอมมาเที่ยวหนูไหมเห็นหนูแบบทอมมาเที่ยวแล้วทอมหล่อๆมาเที่ยวแล้วแบบ
มีนะไม่เคยมีทอมเข้านะ ยกเว้นแต่จะเป็นพวกร้านเหล้าที่เป็นแบบ ผู้หญิงผู้หญิงมากกว่าหรือเปล่าทอมถึงจะไปไม่รู้จะมาเที่ยวแบบนี้ทำไม
ไม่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 ต้องมาเที่ยวแบบร้านสปาไงหมายถึงว่าเขาอาจจะแบบหางานนอกแล้วแบบถูกใจหนูไม่มีเลยเหรอทอมมาเที่ยวหนู
ไม่มีนะไม่เคย นอกงานกับทอมเนี่ย
แล้วหนูเคยมีโอกาสได้รับงานแบบคนมีชื่อเสียงดารานักร้องศิลปินนักแสดงอยู่ไหม
ไม่มีอ่ะหรืออาจจะเคยแหละอาจก็ก็มี พี อาร์ ถามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่หนูปฏิเสธมั้ง
ปฏิเสธทำไมอะเป็นพี่พี่ไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะไม่ไม่ค่อยแบบยังไงดีอะกับ ดาราเท่าไหร่
ต้องดาราที่น้องชอบอะ
<laughs> อันนั้นค่อยว่ากันพี่อยู่ไปอุไป
อุบายอุบายพี่ไม่พูดพี่รู้พี่รู้พี่รู้พี่ไม่พูด
โอเค
อีกอย่างหนึ่งรับงานนอกเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงอะพี่จะชอบได้ยินแบบ เอ่อผู้หญิงขายบริการโดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมหนูเคยมีโอกาสแบบว่าเจอลูกค้าแบบพวกหัวรุนแรงแบบต่อยอะไรอย่างงี้มีไหม
ไม่มีอย่างที่บอกอะถ้าจะรับงานนอกทีคือหนูสแกนนานมากต้องคุยระดับหนึ่งหนูถึงจะไป สำหรับถ้าเป็นงานนอกนะอือฮึ
แล้วสมมติถ้าไปรับงานแล้วหนูรับลูกค้าไปแล้วอยู่ๆแม่งมีเมนทำไงวะ
มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าลูกเจี๊ยบใช้ได้ แต่กรณีช่วงที่จะเป็นเมนอะเราจะแบบมันจะมีอาการสักอย่างหนึ่งอะอาจจะกินเยอะอาจจะแบบปวดท้องหน่วงๆมาก่อนอย่างเงี้ยเราก็ต้อง save ตัวเองก่อนถ้าช่วงสองสามวันแรกเราจะไม่ไปเลย
อืมแล้วหนู
เพราะมันเยอะ
แล้วหนูเคยรับงานตอนเป็นเมนไหม
เคยนะก็ช่วงแบบ ประจำเดือนมันเริ่มเพลาๆลงอะเราก็จะใส่ลูกเจี๊ยบ
มันซับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอมันไม่มีแบบเลือดจิ๊กกึกออกมาเลยเหรอ
ไม่ ก็ถ้ามันไม่ได้มาหนักขนาดนั้นอะแล้วมันอยู่ที่ขนาดเราใส่ด้วย อือฮึ
อ๋อ
ลูกเจี๊ยบมันจะมีสองแบบ
อือฮึ
ก็คือแบบเนื้อละเอียดกับแบบเนื้อที่เป็นแบบ หลุม
อันไหนดีกว่า
ๆเนื้อที่เป็นหลุมๆจะดีกว่า
โอเคค่ะ
ฟองน้ำมันจะนิ่มเออก็คือถ้าให้แนะนำหนูจะแนะนำเนื้อที่เป็นแบบก้อนใหญ่ๆที่เป็นหลุมๆตะปุ่มอะไรอย่างเงี้ย เออ
คือตอนใส่เข้าใจนะไอ้ลูกเจี๊ยบอะพี่เห็นมันไม่มีสายเหมือนผ้าอนามัยด้วยแล้วตอนเอาออกทำไงอะ
คือ ก็ล้วงเอาออกปกติเลย ถ้ามันไม่ออกเราก็แบบเหมือนฉีดน้ำเข้าไปนิดนึงอย่างเงี้ยให้มันขยายมันจะออกง่าย
โห หนูเคยขึ้นงานแบบชายสองหญิงหนึ่งบรรลุไปงานคู่
ไม่เคยอ่ะส่วนใหญ่รับงานเดียวหนูไม่รับงานคู่
อืมแล้วถ้าผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งอะ
ไม่ได้รับเหมือนกันค่ะ
อืม
อืม
หนูจะรับเป็นเน้นหนึ่งหนึ่ง
ไม่เป็น ใช่ใช่ใช่
อืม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  สมมุติถ้าพี่จะไปเที่ยวร้านสปาเอาสัก เกรดกลางๆเนี่ย คือค่าตัวเอ่อน้องๆในร้านมันน่าจะประมาณสักสองถึงห้าพันถูกไหม
ประมาณนั้น
เราถ้าต้องเตรียมตังค์ไปแบบ ไปได้แล้วแบบได้แน่ๆอย่างเงี้ยมันควรเอาไปเท่าไหร่
สี่ห้าพันนั่นแหละประมาณนั้นแล้วแต่ rate ร้านด้วยเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ยังไง อยู่ที่เด็กด้วยค่ะว่าเด็กเป็นไอดอลไหมเป็นโมเดลเป็นพริตตี้แบบ มีชื่อไหม พี่ต้องเข้าใจว่างานแบบนี้มัน
อืม
มันมีหลายหลายบุคคลน่ะนึกออกปะ
อืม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 
อืม
พี่เคยเห็นว่ามีดาวตืดตืดตืด ทำงานตามตืดตืดตืดเลยอย่างเงี้ย
อืม
แอบเห็นบ้างเล็กน้อยนะ ไม่รู้ว่าเขา
ราคามันก็จะ up ไปเรื่อยๆเรื่อย
อืมตามยอดคนฟออะไรอย่างเงี้ยเนาะสมมตินะ ถ้าแบบ ย้อนกลับไปได้หนูคิดว่าหนูยังจะทำอาชีพนี้อยู่ไหม
ๆก็ถ้าย้อนกลับไปได้ใช่ไหม ก็จะชื่อนี้แหละมันได้เงินไวพี่นึกออกปะ
อืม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 
ก็ถ้าไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นให้มันได้เงินอะไรขนาดนั้นอะ มันก็เป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่ง
ทีนี้พี่ก็เลยถามหนูเลยว่าอยากให้อาชีพเนี้ยแม่งถูกกฎหมายปะ บางคนก็อยากให้ถูกเท่าที่พี่ถามคนอาชีพหนูอะ
อืม ก็
บางคนเขาก็แบบเออถูกก็ดีจะได้มีแบบ กู้นู่นกู้นี่ง่ายแต่ว่าคนที่ไม่ให้ถูกก็คือเขาไม่อยากลงทะเบียนเพราะว่า คนอื่นจะรู้ว่าเขาทำอาชีพอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนตัวหนูอะหนูอยากให้ถูกหรือผิด
คือ สำหรับหนูหนูมันก้ำกึ่งอะพี่นึกออกปะคือจะถูกหรือไม่ถูกแต่ละอย่างมันมีข้อดีข้อเสีย เออเราต้องเข้าใจจุดเนี้ย
อืม
อืม
เอาส่วนตัวหนูหนูว่าถูกหรือไม่ถูกเอาแค่หนูนะไม่ต้องคิดถึงคนอื่นเลย
ไม่รู้อ่ะหนูอย่างที่หนูบอกหนูก้ำกึ่งอะถูกบางเรื่องอะเอออะไรประมาณนั้น
หนูจะฝากให้คนที่ทำอาชีพเดียวกับหนูหรือคนที่กำลังมาทำอะจะฝากอะไรถึงเขาบ้าง
เรื่องแรกเลย กรณีที่เข้ามาแรกๆเลยใช่ไหมที่แบบ พี อาร์ เขากำลังดันอะ เก็บเงินก่อนอย่าเพิ่งเที่ยวอย่าเพิ่งอะไรเก็บเงินไว้ก่อนแน่ๆ เพราะว่างานเนี้ยมันอยู่ได้ไม่นาน มันจะเก็บเงินได้ก็เมื่อคุณเข้ามาแรกๆเท่านั้น อือฮึสอง save ตัวเองให้ดีที่สุด ถ้ามันหนักไป เราก็ต้องคุยกับลูกค้าเราต้องบอก พี อาร์ ว่าเราได้แค่ไหนอย่าให้ร่างกายตัวเองพังเราต้อง save ร่างกายและสุขภาพตัวเองไว้ด้วย อือฮึ
เออพูดถึงอยากให้ร่างกายตัวเองพังก็ดีแล้วหนูเคยรับงานที่ไม่ใช่คนไทยไหมลูก
ส่วนใหญ่เหรอก็มีบ้างนะมีบ้าง
แต่ว่าหนูจะเลือกปฏิเสธที่ไม่รับถูกไหมถ้ามันไม่หนักไม่แบบไม่กระเป๋าหนักจริงๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็ส่วนหนึ่งแล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาแบบ เป็นสายไหนอะไรเงี้ยจบไม่จบใหญ่ไม่ใหญ่อะไรเงี้ย
ขนาดไหนถึงเรียกว่าใหญ่แล้วหนูไม่อยากรับ
ก็โห ก็ห้าหกขึ้นไปอะไรพวกนั้นเนี่ยหรือฝังมุกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยรับกันหรอกส่วนใหญ่ การเจอฝังมุกมันเจ็บไม่รู้นะแล้วแต่คนบางคนอาจจะชอบแต่สำหรับ
อืม
นี่นี่ว่ามันเจ็บอะเรารู้สึกแบบเหมือนจะพัง <laughs> ก็เลยไม่ค่อยรับอะไรอย่างเงี้ย
พี่เคยถามมาสักห้าหกคนเขาก็บอกเจ็บกันหมดอะ
ใช่มันมันสำหรับผู้ชายอาจจะดูเท่แต่สำหรับผู้หญิงคือมันเจ็บอะนึกออกปะไม่ไม่ค่อยส่วนน้อยมากเลยที่จะชอบแบบผู้ชายฝังมุก
คือน้องผมมันน่ารักมากๆเขาไม่ได้เอาค่าตัวแล้วเนี้ยอัดครั้งที่สองแล้วเพราะว่าครั้งแรกอะผมอัดผิดพลาด น้องมันก็ยังยอมมาทำงานให้ผม ไม่เอาอะไรเลยเอาแค่หนูบอกอะไรนะหนูบอกไปเลี้ยงหมูกระทะหนูด้วยก็แล้วกันใช่ไหม
อือฮึ
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นมาคอมเมนต์กันสุภาพสุภาพนะครับมนุษย์ก็คือมนุษย์นะทุกอาชีพก็คืองานนะครับ สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะลูก
ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับถ้าอยากให้แอดไมล์สัมภาษณ์อาชีพอะไรแล้วชอบคอนเทนต์เทาๆแบบนี้ไหมยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ตอนนี้แอดไมล์เปิดช่องใหม่ด้วยนะครับชื่อว่าช่องไมล์อาถรรพ์ช่องที่แอดจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับผีเรื่องสยองขวัญยังไงฝากกดติดตามด้วยนะขอบคุณครับ